คุณเคยรู้สึกผิดหวังจนอยากจะยอมแพ้ไหม เคยไหมที่ความฝันพังทลายลงตรงหน้า และคุณไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่จากตรงไหน คำถามเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเพียงคนเดียว เพราะความจริงแล้วเราทุกคนต่างเคยพบเจอช่วงเวลาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่เป็นไปตามหวัง ความสัมพันธ์ที่จบลงแบบไม่คาดคิด หรือเป้าหมายในชีวิตที่ดูเหมือนจะเอื้อมไม่ถึง การล้มคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง ท่านผู้ฟังครับ หลายคนมักคิดว่าการล้มเหลวคือสัญญาณของความอ่อนแอ แต่ความจริงคือการล้มคือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เด็กที่หัดเดินต้องล้มหลายครั้งก่อนจะก้าวได้อย่างมั่นคง นักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลกต้องเล่นผิดนับพันครั้งกว่าจะได้เสียงที่สมบูรณ์ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มักจะมีอดีตที่เต็มไปด้วยการล้มเหลว เพราะฉะนั้นการล้มไม่ใช่จุดจบ แต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนเราสิ่งที่ความสำเร็จไม่เคยสอนได้ ศิลปะแห่งการล้ม ทำไมผมถึงเรียกมันว่าศิลปะ เพราะศิลปะไม่ใช่แค่ผลงานสวยงามที่จบสมบูรณ์ตั้งแต่แรก แต่มันคือกระบวนการลองผิดลองถูก ปรับแก้ เติมสี เสริมแสง จนกว่าจะกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ความล้มเหลวที่เราเจอคือเส้นร่างดินสอที่อาจดูยุ่งเหยิง แต่ถ้าเรากล้าลงมือวาดต่อ เติมสีสันใหม่ วันหนึ่งเราจะมองเห็นว่า แม้เส้นที่ผิดพลาดก็ยังมีคุณค่าในงานชิ้นใหญ่ หลายคนกลัวการล้ม เพราะถูกสังคมสอนว่าต้องสำเร็จเท่านั้นจึงมีค่า เราโตมากับคำพูดว่า ห้ามพลาด ห้ามล้ม ถ้าล้มแล้วคนอื่นจะหัวเราะ แต่ความจริงคือไม่มีใครสำเร็จโดยไม่ล้ม สิ่งที่ทำให้บางคนเดินต่อได้ ไม่ใช่การเลี่ยงล้ม แต่คือการเรียนรู้ที่จะลุกขึ้น การมองการล้มในมุมใหม่ท่านผู้ฟังครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในจุดที่ล้มลง ผมอยากให้คุณลองมองแบบนี้ การล้มคือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณได้ลอง การล้มคือบทเรียนที่บอกว่า ทางนี้อาจยังไม่ใช่ การล้มคือโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจที่มากกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันในหัวข้อวันนี้ ศิลปะแห่งการล้มแล้วลุก ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาเฉยๆ แต่คือลุกขึ้นมาพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เรากำลังเรียนรู้ว่า การล้มนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องอาย แต่คือทักษะที่เราทุกคนควรเรียนรู้ที่จะโอบรับ และเราจะเดินทางไปสู่การมองเห็นความผิดหวังเป็นครู และการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า
ความผิดหวังคือครูผู้เข้มงวด ท่านผู้ฟังครับ หากการล้มคือส่วนหนึ่งของชีวิต ความผิดหวังก็คือบทเรียนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีใครชอบความผิดหวัง มันเจ็บ มันท้อ และบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่า โลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า แต่เชื่อหรือไม่ว่า ความผิดหวังคือครูผู้เข้มงวดที่สุด และบางครั้งก็คือครูที่สอนเราได้ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต ความเจ็บปวดที่ซ่อนบทเรียน เมื่อเราล้มเหลว ความรู้สึกผิดหวังจะตีเข้ามาเต็มๆ บางครั้งมันเจ็บจนเราน้ำตาไหล บางครั้งมันทำให้เราอยากซ่อนตัว แต่ท่านผู้ฟังครับ ความเจ็บปวดนั้นไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อบอกความจริงบางอย่าง มันอาจบอกว่าเส้นทางที่เราเลือกยังไม่เหมาะสม มันอาจบอกว่าเรายังไม่เตรียมตัวดีพอ หรือมันอาจบอกว่าเรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความผิดหวังอย่างจริงใจ เราจะเห็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เรื่องราวของผู้ที่ใช้ความผิดหวังเป็นแรงผลักดัน โลกนี้เต็มไปด้วยตัวอย่างของผู้คนที่เปลี่ยนความผิดหวังเป็นแรงบันดาลใจ นักเขียนที่ถูกปฏิเสธต้นฉบับหลายสิบครั้ง แต่ยังเขียนต่อ นักร้องที่เคยแพ้การประกวด แต่ใช้เวลาฝึกฝนจนกลายเป็นศิลปินระดับโลก นักธุรกิจที่ล้มเหลวเจ๊งหมดตัว แต่กลับมาเริ่มต้นใหม่ จนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันไม่ใช่โชค แต่คือการเรียนรู้จากความผิดหวัง ความผิดหวังทำให้เราแข็งแรงจากภายใน ถ้าไม่มีความผิดหวัง เราอาจไม่เคยรู้จักคำว่าอดทน ถ้าไม่มีความผิดหวัง เราอาจไม่เข้าใจคุณค่าของการพยายาม และถ้าไม่มีความผิดหวัง เราอาจไม่รู้เลยว่า หัวใจของเรามีพลังมากกว่าที่คิด ดังนั้นความผิดหวังไม่ใช่เครื่องหมายว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือเครื่องหมายว่าคุณกำลังเรียนรู้ วิธีรับมือกับความผิดหวัง ยอมรับความรู้สึกตรงๆ ไม่กดมันไว้ บอกตัวเองว่า ใช่ ฉันผิดหวัง การยอมรับคือก้าวแรกของการเยียวยา มองหาบทเรียน ถามว่าสิ่งนี้สอนอะไรฉัน แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน ใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังขับเคลื่อน เพื่อไม่ให้การล้มครั้งนี้สูญเปล่า
ความผิดหวังอาจทำให้คุณร้องไห้ทำให้คุณเจ็บ แต่จงจำไว้ว่า ไม่มีความผิดหวังครั้งไหนที่ไร้ความหมาย ถ้าคุณเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน เพราะความผิดหวังคือครูที่เข้มงวดแต่ซื่อสัตย์ที่สุด มันจะบอกคุณตรงๆว่า อะไรคือสิ่งที่ควรเปลี่ยน อะไรคือสิ่งที่ควรทำใหม่ และถ้าคุณรับฟังมันจริงๆ คุณจะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
ท่านผู้ฟังครับ การล้มไม่ใช่จุดจบ ความผิดหวังไม่ใช่คำพิพากษา สิ่งที่จะกำหนดอนาคตของเราคือ การลุกขึ้นใหม่ แต่การลุกขึ้นใหม่นั้นไม่ได้หมายถึงการยืนขึ้นเฉยๆ มันคือการยืนขึ้นด้วยหัวใจที่แตกต่างจากเดิม หัวใจที่ผ่านบทเรียนของความผิดหวัง และแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อวาน การกอบกู้หัวใจ ทันทีที่เราล้มลง สิ่งแรกที่เจ็บไม่ใช่ร่างกาย แต่คือหัวใจ หัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามว่า ฉันยังไหวอยู่ไหม การลุกขึ้นใหม่จึงเริ่มจาก การกอบกู้หัวใจของตัวเอง ยอมรับว่าฉันเจ็บ ยอมรับว่าฉันเคยล้ม และยอมรับว่าฉันยังมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง ความหวังเล็กๆที่จุดไฟในใจ บางครั้ง การลุกขึ้นใหม่ไม่ได้เริ่มจากแรงใหญ่โต แต่มาจากประกายเล็กๆที่เรามองเห็นในความมืด รอยยิ้มของคนที่รัก ความฝันที่ยังคงรออยู่ หรือแม้แต่เสียงเล็กๆในใจที่บอกว่า ยังไม่จบ ประกายเล็กๆนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นเชื้อไฟให้เราลุกขึ้นอีกครั้ง แรงบันดาลใจจากข้างใน แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากการมองย้อนกลับไปยังตัวเองในอดีต ลองคิดดูครับ คุณเคยผ่านเรื่องที่ยากลำบากมามากมาย คุณเคยลุกขึ้นจากการล้มครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าคุณทำได้ครั้งนั้น คุณก็ทำได้อีกครั้งในวันนี้ การลุกขึ้นอย่างช้าแต่มั่นคง การลุกขึ้นใหม่ไม่จำเป็นต้องรีบ บางครั้งคุณอาจยังเดินไม่ไหว แต่คุณเริ่มจากการคลานก็ได้ บางครั้งคุณอาจคลานไม่ได้ แต่คุณยังหายใจและตั้งใจอยู่ก็เพียงพอสำคัญคืออย่าหยุดอยู่ตรงนั้น เพราะทุกการเคลื่อนไหวแม้จะเล็กน้อยก็ยังดีกว่าการหยุดนิ่ง ตัวอย่างจากชีวิตจริง หลายคนที่เราชื่นชมในวันนี้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เคยล้ม แต่เพราะพวกเขาเลือกที่จะลุกขึ้นใหม่เสมอ นักกีฬาที่แพ้ในเวทีใหญ่ แต่กลับมาแข็งแกร่งขึ้นและคว้าเหรียญทอง นักธุรกิจที่เจ๊งหลายครั้ง แต่ไม่หยุดจนสร้างอาณาจักรได้ คนธรรมดาที่ผ่านความสูญเสีย แต่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีความหมายอีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับ การล้มแล้วลุกคือวงจรของชีวิต และทุกครั้งที่เราลุกขึ้นใหม่ เราไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เรากลับมาในฐานะคนที่แข็งแรงขึ้น
เปลี่ยนความผิดหวังเป็นพลัง ทุกครั้งที่เราผิดหวัง เรามีสองทางเลือกเสมอ หนึ่ง ปล่อยให้มันทำลายเรา สอง ใช้มันเป็นพลังผลักดันให้เราไปไกลกว่าเดิม ความแตกต่างระหว่างสองทางนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราตีความ และสิ่งที่เราทำหลังจากนั้น พลังซ่อนอยู่ในความเจ็บปวด ความผิดหวังคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ถ้าเราเก็บมันไว้โดยไม่แปรเปลี่ยน มันจะกลายเป็นความทุกข์ ความโกรธ ความเศร้า แต่ถ้าเราเลือกที่จะเปลี่ยนทิศทาง พลังนั้นจะกลายเป็นเชื้อเพลิงมหาศาล ความโกรธ เปลี่ยนเป็นแรงผลักให้เราพิสูจน์ตัวเอง ความเศร้า เปลี่ยนเป็นความเข้าใจในหัวใจของผู้อื่น ความพ่ายแพ้ เปลี่ยนเป็นแรงฮึดที่จะกลับมาดีกว่าเดิม เทคนิคการเปลี่ยนความผิดหวังเป็นพลัง เขียนบทเรียนออกมา ทุกครั้งที่ผิดหวัง ลองเขียนว่าได้เรียนรู้อะไร การเขียนช่วยให้เราเห็นชัดว่า ความผิดหวังไม่ได้สูญเปล่า ตั้งเป้าหมายใหม่ ใช้ความผิดหวังเป็นแรงกระตุ้นในการกำหนดเป้าหมายที่แข็งแรงกว่าเดิม ลงมือทำทันที อย่าปล่อยให้ความผิดหวังกลายเป็นการหยุดนิ่ง เปลี่ยนมันเป็นการกระทำเล็กๆ ที่พาคุณขยับไปข้างหน้า เรื่องราวจากโลกจริง นักประดิษฐ์หลายคนสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลกได้ ก็เพราะพวกเขาใช้ความล้มเหลวเป็นพลัง โทมัส เอดิสันเคยกล่าวว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลวเป็นพันครั้ง แต่ฉันเพียงแค่พบวิธีที่ใช้ไม่ได้เป็นพันครั้ง นั่นคือการเปลี่ยนความผิดหวังให้กลายเป็นขั้นบันไดสู่ความสำเร็จ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการไม่เคยล้ม แต่เกิดจากการล้มแล้วไม่ยอมเสียพลังงานทิ้งไปฟรีๆ ทุกครั้งที่ล้ม เราเลือกได้ว่าจะเก็บมันไว้เป็นความเจ็บ หรือแปลมันเป็นพลังที่ขับเคลื่อน การเดินต่อด้วยหัวใจใหม่ เมื่อเรารู้จักศิลปะแห่งการเปลี่ยนความผิดหวังเป็นพลัง เราจะไม่กลัวการล้มอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าแม้มันจะเจ็บ แต่มันคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราไปได้ไกลกว่าเดิม
ชีวิตที่งดงาม หลังการล้มลุก ท่านผู้ฟังครับ ทุกการล้มที่เราเคยเจอ ทุกความผิดหวังที่เคยเผชิญ และทุกครั้งที่เราฝืนหัวใจให้ลุกขึ้นใหม่ ทั้งหมดนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันรวมกันกลายเป็นตัวตนที่แข็งแรงกว่าเดิมของเรา การมองย้อนกลับอย่างภาคภูมิ เมื่อวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับไปที่เส้นทางที่ผ่านมา คุณจะเห็นร่องรอยการล้มลุกนับครั้งไม่ถ้วน บางครั้งคุณล้มหนัก จนคิดว่าจะไม่ลุกได้อีก แต่สุดท้ายคุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ สิ่งเหล่านั้นทำให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เป็นผู้รอดชีวิตธรรมดา แต่คุณคือผู้ชนะใจของตัวเอง ชีวิตที่งดงามเพราะการล้มลุก คนที่ไม่เคยล้มอาจไม่เข้าใจรสชาติของการยืนด้วยขาตัวเอง แต่คนที่เคยล้มและลุกขึ้นได้จะรู้สึกซาบซึ้งกับทุกก้าวเดิน รอยยิ้มจะหวานขึ้น เพราะเคยผ่านน้ำตา ความสำเร็จจะมีค่ามากขึ้น เพราะเคยผ่านความล้มเหลว ความรักจะลึกซึ้งขึ้น เพราะเคยผ่านการสูญเสีย ชีวิตที่งดงามจึงไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยล้ม แต่คือชีวิตที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาอย่างมีศิลปะ การแบ่งปันแรงบันดาลใจ เมื่อคุณลุกขึ้นได้แล้ว อย่าลืมว่ามีคนอีกมากที่กำลังนอนอยู่ตรงจุดที่คุณเคยล้ม พวกเขากำลังเจ็บ กำลังท้อ และกำลังสิ้นหวัง คุณสามารถกลายเป็นแสงเล็กๆ ที่บอกพวกเขาว่า มันเป็นไปได้นะที่จะลุกขึ้นมาใหม่ การแบ่งปันประสบการณ์ไม่เพียงช่วยคนอื่น แต่มันยังทำให้บาดแผลของคุณ กลายเป็นพลังงานแห่งการเยียวยาโลกใบนี้ด้วย ศิลปะแห่งการล้มแล้วลุกตลอดเวลา เราได้เดินทางผ่าน การล้มที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ความผิดหวังที่ทำหน้าที่เป็นครูผู้เข้มงวด พลังแห่งการลุกขึ้นใหม่ที่มาจากหัวใจ และการเปลี่ยนความผิดหวังเป็นพลังขับเคลื่อน จนมาถึงภาคสุดท้ายนี้ เราพบว่าความงดงามของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้ม แต่คือการล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง ข้อคิดส่งท้าย ท่านผู้ฟังครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในวันที่ล้ม อย่ามองว่ามันคือจุดจบของคุณ แต่จงมองว่ามันคือบทหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม คุณได้เรียนรู้ และทุกครั้งที่คุณลุก คุณได้เติบโต
ศิลปะแห่งการล้มแล้วลุกจึงไม่ใช่เพียงการเอาตัวรอด แต่คือการสร้างหัวใจที่แข็งแรง อดทน และงดงามกว่าที่เคยเป็น ท่านผู้ฟังที่รัก ขอให้ทุกการล้มของคุณ กลายเป็นเชื้อเพลิงให้คุณลุกขึ้นอย่างสง่างาม และขอให้ทุกความผิดหวังของคุณ กลายเป็นพลังที่พาคุณไปไกลกว่าที่คุณเคยฝันไว้ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ฝากคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีมีประโยชน์ ในหัวข้อถัดไปด้วยรักและปรารถนาดีจากช่อง พลังแห่งจิตวิญญาณ ขอบคุณครับ